เสียสงัดคมขำใช่ไหม
ผู้ช่วย สงัดคมขำนะครับทีมงาน
พรพยัคฆ์มวยไทยก็เก่งๆนะ รู้สึกจะมีไอ้เจ้าเพชรพยัคฆ์ใช่ไหม
โอ้นี่รถเดียวกับไอ้เจ้าเพชรดำครับรถเดียวกันรถเดียวกัน อ้าว แดงนี่วันนี้มี ทีมเชียร์ครับท่านบุญเลิศภาคะทีมงานอบต.เขียวครับ
เอาละครับ
จากสะพุงครับทีมงานตั๊กเมืองศรีทีมงานป๋าตุ่นทีมงานเสียวิชัย
กับตัน ดูว่าวันนี้ จะหนังม้วนเดิมหรือม้วนใหม่ครับมาดูกันครับ
วันนี้ไม่ได้ชั่งน้ำหนักแต่ไม่ได้ชิงแชมป์นะ ชกนอกรอบครับ
เป็นเคยใช้บริการกันมาแล้วว่ากันเถอะเอา ไฟนี้ใครกินใครมาดู แดงนี่จากลำปลายมาศนะครับทีมงานจาก บุรีรัมย์เมืองมวยแล้วครับ ชมรมมวยไทยในขนมต้มของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับซึ่งมีทนายธนรินทร์พงเพชรครับเป็นประธานครับ
ศรีสะเกษนี่ก็หลายชมรมเหลือเกินนะครับ ชมรมมวยไทยในขนมต้ม เทศบาลจานแสนชัยก็ด้วยครับมาหลายสาขาว่ากันเถอะ ส่วนอุบลนี่มีสถาบันสองสถาบันนะครับมี ชมรมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลแล้วก็สมาคมมวยไทยอาชีพจังหวัดอุบลนะครับ
ดูครับบรรยากาศลมหนาวเริ่มโชยมาเลยครับ
อาจารย์ชิดชัยนี่ก็มวยเก่านะนี่ ชิดชัยพอยินดีชิดชัยทีเด็ด99ตอนนี้ก็มาเป็นเทรนเนอร์ครับ ช่วยทีมงานอึ่งอุบล ทีมงานอาจารย์บอยนะครับอาจารย์บอยอภิชาติครับ ให้น้ำก่อนครับ
ครับมวยชกสนุกเชียร์กันไป
อาจารย์ชิดชัยนี่อยู่ใกล้กับเพื่อนนะชิดชัยนี่อยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นนั่นเขาเอาไว้สุดท้ายเลย <laughs> ทีมงานคนอื่นอุบลทีมงานอาจารย์บอยครับ ชิดชัย พอยินดีชิดชัยทีเด็ด99
ยกสองเลยครับ มาดูครับแดงในเสือเพชรครับส่วนน้ำเงินนี่กัปตันทีมครับ เอา มาดูว่าทีมงานป๋าตุ่นครับเสี่ยวิชัยเจ๊เหมียว น้ำเงินนี่กองเชียร์เจ้าถิ่นครับ แดงนี่ทีมงานสิทธิ์บอยสยามครับ ทีมงานพรพยัคฆ์มวยไทยครับ เอาคล้องแล้วครับกัปตันทีมคล้องแล้วครับ คล้องแล้วครับโอ้มาแล้วครับ เข่าซ้ายครับกัปตันทีมครับ ค่ายนี้เขาจะมีขวาดารามีซ้ายดาราครับ ยกที่สองครับ มาดูครับขย่มครับขย่มครับโอ้ มีขย่มครับอ้าวหมดอันสองครับ หมดอันสองครับ
ไปเฮ็ดหมอง ไปเฮ็ดพุทธสถานให้พ่อ หมอลำทำมวยประวิตร เปลี่ยนมัดสุยาง มาดูกันครับท่านผู้ชมครับ ลุ้นกันต่อในยกที่3ครับ เสือเพชรพรพยัคฆ์มวยไทยจาก ลำปลายมาศบุรีรัมย์กัปตันทีม น้ำเกลี้ยงกันทรารมนี่นะ
มาดูยกที่3นะครับแดงเสือเพชรครับกัปตันทีมน้ำเงินครับ เอาแล้วครับ
กัปตันทีมนี่ถือว่าเป็นมวยเก่งของค่ายเมฆดำมวยไทยอีกคนหนึ่งนะครับ
ถือว่าเป็นตัวความหวังนะครับศึกนี้ครับ โอ้ยดูครับ
วันนี้ได้ใหญ่ด้วยนะครับกัปตันทีม อ้าว นักมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่า
ศักดิ์ศรีแชมป์ครับ
ลองดู ลองดู ซิ จะเป็นจริงไหมเล่นมวยตัวใหญ่ไงไม่ด่าเนี่ย
ยก3ครับ เสือเพชร แดงครับมาพยายามเปิดเกมทะเลาะครับน้ำเงินดูกัปตันทีมครับ โต้ซ้ายครับ มาพอล็อกนี่แกเขย่าครับเขย่าแล้วก็ขย่มครับนี่ครับ
อ้าวนิ้วเทวดาชี้แล้วนิ้วเทวดา มี3 นิ้วขึ้นมาแล้ว เอา มีโอเคกันแล้วก็มี โน่น มี5 นิ้วขึ้นมาแล้ว
33,000 กับ 400ครับคู่นี้ครับ
เมื่อสักครู่3 นิ้วตอนนี้5 นิ้วแล้ว
ต้องเดินให้เร็วเลยครับเสือเพชรครับอ้าวล็อกอีกแล้วครับ
รหัสมือรหัสนิ้วเป็น รู้กันครับในบรรดานักลงทุนทั้งหลาย เป็นสัญลักษณ์ที่มองไปก็รู้
โอ้ย นิ่งแล้วนิ่งแล้ว นิ่งแล้วได้นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
โอ้
นนคอนะครับ ที่น้องสำขา น้องสำขาดอนแก้วครับนนคอ ชก27 แล้วก็22 ธันวานะครับ
ครับสำหรับอุบลก็เปรียบที่บ้านขามใหญ่นะครับพรุ่งนี้เหมือนกันครับ ชกก็30 พฤศจิกาครับ
ยก4ครับ
24ก็ทางอุบลก็มี2ที่ครับตาลสุมแล้วก็บุญทริก บุญทริกก็วัดศรีมงคลหลวงพ่อประพัฒน์นะครับ
ยก4ครับ ดูครับเกมของเสือเพชรนี่ เดินเร็วขึ้นครับ แต่ว่าดูครับกัปตันทีมนี่แกไม่ประมาทครับ โอ้ ชกเริ่มจะชกเกมตั้งรับครับคอยดักคอยโต้ครับนี่จังหวะ2นะครับกัปตันทีมครับมาแล้วครับ หลุดโดนอีกแล้วครับ โอ้
กัปตันทีมวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยด้วยนะครับอ้าวว่ายังไง นักชกจากลำปลายมาศครับ แต่ก็ไม่โดนครับเฉียวไป วืดครับ หลุดอีกแล้วครับ
พยายามที่จะเสี่ยงหมัดครับเสือเพชรครับ
เสือเพชร ทีมงานพรพยัคฆ์ ค่ายนี้ก็มีมวยเล็กๆก็ไอ้เพชรพยัคฆ์เก่งครับ โอ้เพชรพยัคฆ์นี่นักล่าเดิมพัน ยกสี่นะครับยกสี่
เกมชักจะช้าครับหมดยกที่4ครับ ลูกหลานได้ขนมต้มรุ่น30 กิโลกรัมเลยครับ นี่ครับ
พี่น้องจากอุบลส่วนหนึ่งก็หลังจากเสร็จที่ อำเภอเมืองก็มาต่อที่นี่นะครับส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ดูมวยทั้งสองที่เลยทีเดียว
ยกสุดท้ายครับเสือเพชรแดงครับ น้ำเงินกัปตันทีม
เสียแหล่สอรวมพลังก็มาวันนี้ น้องชายจากวารินชำราบเสียแหล่เสียแหล่ ทีมงานสอรวมพลัง ยกสุดท้ายแล้วนะครับ เสือเพชร เสือเพชรพรพยัคฆ์มวยไทยมุมแดง กัปตันทีมน้ำเงินครับ ทีมงานเมฆดำมวยไทย
ก็ต้องชื่นชมครับ สองทีมงานนะครับถือว่าสปิริตครับ 33,000 กับ 400ครับคู่นี้ครับ นี่ครับอาจารย์หมอลำนี่เซิร์ฟนะครับยกสุดท้ายครับ เป็นทำนองลายแคนครับ ถูกใจครูอภิชาติครับ ลายแคน เจ้าของร้านกาแฟ MP ครับ หน้าเทศบาลจานแสนชัยครับ ร้านกาแฟ MP หมดยกสุดท้ายครับ
เอาเงินทองจ่ายกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมครับ รอสักครู่รอสักครู่ กัปตันทีมเมฆดำ